Mistspliter Reforge หรือที่หลายๆคนเรียกว่าดาบม่วงทำไมถึงเป็นดาบที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้มาครอบครองมากที่สุด แล้วมันโกงขนาดนั้นเลยเหรอในคลิปนี้เป็นคำตอบให้คุณได้ครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไว ไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ไอ ดี แบบอัตโนมัติ แต่ยังมีการรับประกัน ไอ ดี ให้ถึง สามสิบ วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ต้องกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงดาบที่มีชื่อว่า Mistspliter Reforge หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าดาบม่วงนะครับ จริงๆอาจจะไม่ใช่หลายๆคนก็ได้ อาจจะมีแค่ผมคนเดียวที่เรียกว่าดาบม่วงก็ได้ แต่เป็นว่าไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยครับมันเป็นดาบประจำตัวของอายากะ ซึ่งมาครั้งล่าสุดเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วว่า patch เท่าไหร่ แต่ว่ามันนานมากๆแล้วที่ดาบเล่มนี้ไม่ได้กลับเข้ามาอยู่ในตู้กาชาสักทีและผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผู้เล่นที่อ่าส่วนหนึ่งน่าจะสงสัยแล้วว่าทำไมดาบเล่มนี้ถึงเป็นดาบที่ผู้เล่นส่วนใหญ่อยากได้มากที่สุด แต่อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเข้ามาเพราะว่าอยากรู้ว่าไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยมันโกงขนาดนั้นเลยเหรอถึงทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยสามารถหันมามองได้ คือไอ้ดาบเล่มนี้เนี่ยถ้าพูดตามตรงแล้วจาก stat ของมันมันไม่ได้เวอร์ไปกว่าดาบประเภทอื่นหรอกครับในเรื่องของอ่า stat หลักก็คือจะมีในส่วนของ base attack อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเป็น base เอ ที เค tier สูง แต่ว่าในส่วนของความแรงคีเนี่ยจะเป็นความแรงคี tier กลางอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับดูความสามารถของมันก็คือเราจะได้รับในส่วนของโบนัสธาตุทุกธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ไฟน้ำไม้ไฟฟ้าลมน้ำแข็งหินก็คือได้หมดเลยครับ ซึ่งมันหมายความว่าดาบเล่มนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ได้กับทุกธาตุใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามองแค่ในส่วนของ perk อยู่แค่ตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเอ่อได้ไอ้โบนัส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บใช่ไหมและได้รับพลังของ Mistspliter Emblem โดยเมื่อครอบครอง Mistspliter Mistspliter Emblem หนึ่ง สอง สาม ชั้น ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละชั้นนะครับ ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุของตัวเองเพิ่มขึ้นหมายความว่าเอ่อสมมุติว่าผมใช้เคอฉิง เคอฉิงก็จะได้รับธาตุไฟฟ้า สมมุติว่าผมใช้พี่แต้ม พี่แต้มก็จะได้ในส่วนของโบนัสพืช อ่าบอกเลยว่าโบนัสไม้นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าครบสาม stack เนี่ยก็จะอยู่ที่สูงสุดถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พูดตามตรงว่ามันทำสาม stack ค่อนข้างที่ยากเพราะขนาดอายากะเองก็ยังทำยากเลยนะครับในส่วนของสาม stack โดยที่ตัวละครที่จะได้รับตัวของ Mistspliter Emblem เนี่ยหนึ่งชั้นจะได้ในสถานการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง ก็คือเมื่อทำการโจมตีปกติให้เกิดความเสียหายธาตุครับ หมายความว่าดาบของคุณจะต้องเคลือบธาตุอยู่ เพราะฉะนั้นตัวละครที่สามารถเคลือบธาตุได้อย่างเคอฉิง พี่แต้ม แล้วก็อายากะก็จะได้รับในส่วนนี้ไปเต็มๆ หรือว่าใช้ดาบนี้ได้เต็มๆนั่นเอง ซึ่งมันจะคงอยู่ ห้า วินาทีนะครับผมนะในในส่วนของ หนึ่ง ชั้นตรงนี้ ทีนี้เมื่อกดท่าไม้ตายไอเอฟเฟกต์หนึ่งชั้นที่จะได้มาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น สิบ วินาทีนะครับ ก็คือตอนนี้จะกลายเป็นสอง stack แล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสองข้อนี้ผ่าน แล้วก็เมื่อพลังงานธาตุของตัวละครเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันไม่เต็มเนี่ยถ้าเกิดว่า ulti ไม่เต็มเนี่ยเราจะได้หนึ่ง stack ไปฟรีๆเลย หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเคลือบธาตุได้เนี่ย คุณก็จะได้ไปแล้วสอง stack ครับ ก็คือในส่วนของโบนัสธาตุ สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับในส่วนของโบนัสธาตุด้านบนอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าคุณสามารถได้โบนัสธาตุจากวิธีนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณยังไม่ได้ทำ off เต็มครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำไอ้ไอ้ส่วนของ off เต็ม หรือว่าเรียกว่าเอ่อทำ stack เต็มปุ๊บเนี่ย คุณจะได้โบนัสไปรวมๆถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเกือบจะเท่ากับในส่วนของถ้วยโบนัสเลย ถ้วยโบนัสเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากๆนะครับ ถึง สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอโบนัสที่เราได้จากดาบเนี่ยก็จะได้มาสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย จากการทำ Mistspliter Emblem สาม ชั้นนะครับ และทีนี้ในเกมนี้เนี่ยมันมีตัวละครอะไรกันบ้างล่ะที่สามารถใช้ในส่วนของดาบ Mistspliter Reforge หรือว่าดาบม่วงอันนี้ได้ คือก็ต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครโดยเกือบทั้งหมดของที่ถือดาบเนี่ย สามารถใช้ดาบของอายากะได้หมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามี base เอ ที เค ที่สูงหมายความว่าทั้งตัวละครสี่ดาวที่มี base เอ ที เค ต่ำเนี่ยก็สามารถใส่ตัวของดาบเล่มนี้ไปแล้วเก่งได้ แล้วประจวบเหมาะกับ off ที่เป็นความแรงคิถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะเป็น tier กลางแต่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้น้อยนะครับซึ่งถ้าพูดตามตรงเนี่ยตัวละครที่ใช้ได้ดีผมมองว่าอ่ามีอายากะแน่ๆแล้วหนึ่ง อายาโตะอ่ะสองตัวแล้วนะเคอฉิง อันเบโด อ่าอันเบโดก็น่าใช้นะครับถึงอ่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีในส่วนของดาบประจำตัวเนี่ยแล้วแล้วคุณมีเงินเหลืออวยอันเบโดคุณก็สามารถเปิดดาบ Mistspliter มาให้อันเบโดเล่นได้นะครับมันเล่นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่า มันไม่ได้ในส่วนของค่าพลังป้องกันนั่นเองแต่ว่าคือดาบที่ให้ค่าพลังป้องกันมันมีแค่ในส่วนของดาบประจำตัวอันเบโดนะครับเพราะงั้นใครที่ไม่มีดาบประจำตัวอันเบโดสามารถเปิด Mistspliter เพื่อไปใช้กับอันเบโดได้ถ้าเกิดคุณอวยนะคาซึฮะใช้ได้ครับผมเบนเน็ตใช้ได้ดีนะครับเรียกว่าใช้ได้ดีมากเลยแหละเพราะว่ามี base attack สูงมากๆนะครับประจวบเหมาะกับการที่เขาให้ความแรงคีมาใช่ไหมทำให้เบนเน็ตเนี่ยสามารถ burst ulti ได้แรงขึ้นด้วย ซิงชิวก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำ balance stat ได้มันจะแรงมากๆผมบอกเลย เคยะก็ใช้ได้เช่นกันครับจีนก็ใช้ได้เนื่องจากว่าดาบมี base เอ ที เค สูงเนาะแล้วก็จีนเนี่ยสามารถเล่นเป็น main ดี พี เอส ได้แต่ว่าไม่ได้ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการที่ใส่ Mistspliter เข้าไปมันก็ทำให้จีนเนี่ยแรงขึ้นด้วยแค่อาจจะทำ stat เรื่องของการฟื้นฟูยากขึ้นแค่นั้นเอง ชีชีก็ใช้ได้ ชิโนบุตัวนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชิโนบุอาจจะใส่ในส่วนของความชำนาญธาตุจะดีสักกว่านะนิลูก็ใส่เป็น เอช พี หรือความชำนาญธาตุก็ดีกว่าเช่นกัน ไลล่าใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสามตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ใช้ดาบของอายากะไม่คุ้มแต่ที่เหลือเนี่ย ใช้แล้วดีเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับจะมีแค่ในส่วนของ ฉีฉีจีนอันเบโดที่อาจจะใช้ไม่คุ้มเท่ากับตัวละครที่เหลือทั้งหมดแต่ก็สามารถใช้ได้แต่เทียบกับสามตัวละครนี้เนี่ยคือแนะนำว่าอย่าไปใช้ดีกว่านะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าดาบ Mistspliter ถูกผู้เล่นหลายๆคนจับตามองเนื่องจากว่าตัวละครที่สามารถใส่ดาบหรือว่าสามารถสวมใส่ตัวของดาบเล่มนี้ได้เนี่ย มันมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อวยอายาโตะ คนที่อวยอายากะ คนอวยคาซึฮะ คนอวยเคอร์ฉิง เดี๋ยวจะมีพี่แต้มมาอีก พี่แต้มก็สามารถใช้ตัวของดาบของอายากะได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าดาบเล่มนี้เนี่ยกลายเป็นดาบยอดนิยม หรือจะเรียกว่าดาบยอดนิยมก็ไม่ได้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีคนจำนวนมากขนาดนั้นที่ได้ดาบเล่มนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าอายากะไม่ได้ rerun มาสักพักแล้ว แต่คิดว่าครั้งหน้าที่อายากะ rerun มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่เปิดอายากะก็น่าจะเปิดดาบ Mistspliter ครับ เพราะว่ามันก็อารมณ์เดียวกันกับโฮมะ แต่ว่าผมมองว่าโฮมะอาจจะโกงกว่าในกรณีนี้ ถ้าเกิดว่าโฮมะกลายมาเป็นดาบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับสายดาบแล้ว ผมถือว่า Mistspliter เนี่ยน่าจะเป็นดาบที่แรงที่สุดณปัจจุบันแล้วแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
Didn't really just look at the melody.
ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.